สวัสดีครับเพื่อนๆ และก็อยู่กับช่อง APom channel อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับมีเหรียญ Yes ออกใหม่นะครับ เป็นโทเค็นของยืมมั้ย digital นะครับ เป็นแพลตฟอร์มสินเชื่อการกู้ยืมของโลกเว็บ สาม หรือในโลก Metaverse นั่นเองนะครับ สามารถเอาไปใช้ได้ ก็วันนี้นะครับเขามีการ AirDrop เหรียญหรือการแจกเหรียญ Yes นะครับ ปอมจะสอนวิธีพาเพื่อนๆไปรับเหรียญ Yes token ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับก่อนอื่นนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยแอดไลน์แอด แอดไลน์แอดของ Yes Token ก่อนนะครับพอเพื่อนๆแอดไลน์แอดแล้วก็เพิ่มเพื่อนไปที่เรียบร้อยนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยเข้ามากดสมัครสมาชิกตรงปุ่มตรงนี้ เพื่อนๆจะเห็นคำว่าสมัครสมาชิกแล้วก็ลงทะเบียน Yes App อะไรประมาณนี้นะครับอ่าก่อนก่อนอื่นเลยสมัครสมาชิกในส่วนตรงนี้ก่อนคลิกเข้าไปอ่าในส่วนนี้เขาก็จะให้เราอะไรเนี่ยกดอนุญาตไป เลือกตั้งชื่ออะไรให้เสร็จใส่เบอร์โทรใส่ ไอ ดี ไลน์บัตรประชาชนต้องมีอัปเดตบัตรประชาชนมีอะไรอย่างนี้ด้วยนะ ตรงนี้เพื่อนๆก็ใส่ให้ครบเลย เดี๋ยวปอมขอไปอัปเดตข้อมูลสักแป๊บหนึ่งก่อนนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มลุยกันต่อได้เลยนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็รอการอนุมัติผลภายใน สาม วันนะครับอ่าก็รอไปก่อนเนาะ หลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆก็สามารถเข้ามาโหลดแอปพลิเคชันตัวนี้ได้นะครับ แต่ส่วนปอมนะครับปอมเปิดในคอมไว้ปอมก็จะทำในคอมเนาะอ่า ดังนั้นเดี๋ยวเราจะมาต่อกันในคอมนะครับอ่าตอนนี้ปอมก็อยู่หน้าของ Yes Token เอ้ยยืมมั้ย Digital App แล้วเนาะ ก็ใครสะดวกในมือถือก็ในมือถือ ใครสะดวกในคอมก็สามารถคลิกลิงก์นี้ได้ เดี๋ยวปอมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปประมาณนี้ ก็เข้ามาแล้วนะครับ ก็สามารถกดเชื่อมต่อกระเป๋าได้ มันสามารถเล่นได้ทั้ง MetaMask และก็ Bitkub Next นะ ใครยังไม่ได้สมัคร Bitkub Next ก็ไปสมัครซะ ก็เชื่อมต่อไปที่เรียบร้อยนะครับ ในส่วนตรงนี้ อ่า เดี๋ยวเรามาดูในส่วนการที่เราจะรับโทเค็นนะ เพื่อนๆมาดูคำว่าตรงนี้คำว่าสมัครสมาชิก อ่า ในส่วนนี้เราก็ใส่เบอร์โทรไปอีกทีหนึ่งอ่า เราก็กดส่ง โอ ที พี อ่า แล้วเรารอ โอ ที พี แป๊บหนึ่งนะครับ หลังจากที่ได้รหัส โอ ที พี มานะ ก็กด Enter ไปเลย อ่า ในส่วนตรงนี้นะครับ เราก็สามารถล็อกอินเข้ามาที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวยังไงนะครับ เดี๋ยวปอมจะมาทำคลิปอัปเดตนะครับ ว่าไอเหรียญโทเค็นยืมมั้ยเนี่ยมันจะเข้ายังไงแล้วก็ได้รับยังไงนะครับ เดี๋ยวเรารอติดตามกันใน อี พี ต่อไปแล้วกันเนาะ ตอนนี้มันก็มีแค่ให้เราผูกกระเป๋าไว้นะ ในส่วนตรงนี้แล้วก็ทางยืมมั้ยเนี่ยเขาบอกว่า เออเปิดให้ลงทะเบียน AirDrop เหรียญ Yes อย่างเป็นทางการแล้ว แค่นี้ทำตามขั้นตอนตามภาพก็ได้รับเหรียญเลย แต่จากการที่เราทำแล้วนะฮะ จากการที่เราทำแล้ว ก็ยังยังไม่มีส่วนไหนนะครับ ที่จะทำให้เราได้เหรียญ เดี๋ยวยังไง อี พี ต่อไปผมมาอัปเดตให้ให้ดูอีกทีแล้วกันว่าเรามีกี่ Yes อะไรประมาณนี้ ก็ก่อนจะจากกันฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับปอมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับ ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวเวลาปอมมีคลิปสินเชื่อ NFT หรือคริปโตหรืออะไรต่างๆเนี่ย เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันแม้แต่คลิปเดียวนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ